Good afternoon, student.
Good afternoon, teacher.
Afternoon,
Good afternoon, teacher.
Are you okay today?
I'm fine.
Okay.
You? How are you?
Happy ใช่ไหม Are you happy?
Happy ครับ Happy.
Yeah.
Not happy.
Oh, not happy. Why?
Sleepy happy.
อ๋อ sleepy sleepy sleepy
เบื่อ home เบื่อ home เบื่อ home
happy โอ้โห ทั้ง sleepy ทั้ง happy sleepy ง่วงนอน happy มีความสุข two in one โอเค
วันละ
อ่ะ พอฟัง เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนเรื่องการใช้ a and the article a and the เนาะ ง่ายๆ ทบทวนไม่ยาก อ่ะ ดู อันแรกการใช้ a a จะใช้นำหน้าคำนามที่มีหนึ่งสิ่งหรือหนึ่งอย่าง ซึ่งคำเหล่านั้นจะขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ รู้จักพยัญชนะภาษาอังกฤษไหมคะ
รู้จักค่ะ
โอเค รู้จัก ไม่พูดมากเจ็บคอใช่ไหมอ่ะ ดู การใช้ a สังเกต ตัวหน้าของคำนามตัวนั้นๆ ที่ครูไฮไลท์เนี่ย เห็นไหมคะ ทุกตัวที่ครูไฮไลท์เนี่ย เป็นสระหรือพยัญชนะ
เป็นพยัญชนะ
ยันชนะ
ถ้าข้างหน้าเป็นพยัญชนะ ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดมาก เราจะรู้ความหมายของคำศัพท์นั้นหรือไม่ก็ตาม ให้ใช้อะไรคะ ให้ใช้อะไร บอกมีคนตอบ ใช้อะไรคะ
ให้ใช้อะค่ะ
Very good ให้ใช้
ใช่
a ต่อไป การใช้ an ง่ายๆเหมือนกัน การใช้ an an จะใช้นำหน้าคำนามที่มีหนึ่งสิ่งหรือหนึ่งอย่างเช่นกัน แต่คำเหล่านั้นจะขึ้นต้นด้วยอะไรคะ ขึ้นต้นด้วยสระ ซึ่งสระภาษาอังกฤษมีกี่ตัว
ห้าตัว
มี5ตัวก็คืออะไรคะ
A E I O U
A E
แล้ว
I O U สังเกตถ้ามีคำเหล่านี้ขึ้นนำหน้าคำศัพท์คำนั้นให้ใช้อะไรคะ ให้ใช้อะไร
แอด
ให้ใช้ an very good อ่ะ
แอด
มาดูตัวอย่าง เห็นไหม ตัว A ตัว O ตัว U สิ่งเหล่านี้เป็นสระหรือพยัญชนะ
สละครับ
อ่ะ ใช้อะไรคะ ใช้ a หรือ an
ใช้แอด
ใช้ an very good เห็นไหมไม่ยาก
แอด
ต่อไปการใช้ the the จะใช้กับนามเฉพาะเจาะจง คำว่านามเฉพาะเจาะจงก็คืออะไรก็ตามที่มีหนึ่งเดียวในโลกนี้ อย่างเช่น อะไรคะ อันนี้อ่านว่าอะไร
เดอะบู
the moon
Moon, the moon, the sun.
The moon the sun อะไรก็ตามที่มีหนึ่งเดียวให้ใช้คำนำหน้าคือ the
เดอะ
ไม่ยากวันนี้แบบฝึกหัด easy มาก 3 ข้อเนี้ย สรุปอีกหนึ่งรอบ อะใช้ยังไงคะ ไม่มีคนตอบ มีคนหลับ
ลืมมาครูเดี๋ยวนึกก่อน
a ใช้ยังไงคะ ให้สรุปอีกหนึ่งรอบ a ใช้อะไร
ใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะครับ
ใช้ an
Very good ใช้นำหน้าคำนามที่มีแค่เท่าไหร่ มีหนึ่ง
หนึ่งตัว
หนึ่ง
และขึ้นต้นด้วย
ตัว
พยัญช
A
นะให้ใช้ a ต่อไป and ใช้ยังไง and
ใช้คำที่มีสระ A
อ่ะ
I O U
ตอบให้ชัดเจนวิทย์เอาใหม่
ใช้ลงท้าย A ใช้ขึ้นคำข้างหน้าตัวที่มีสระคือตัว
อ่ะ
A E I O U ครู
โอเค very good อ่ะใครจะสรุปคำว่า the ให้ครูฟังอัจพร
ผมก็ได้ครูผมก็ได้ครู
วิทย์อีกแล้วเหรออ่ะสรุปมา
คือคำที่ใช้เดอะ
ที่เหลือเขาคงหลับ
จะมีสิ่งเดียวที่เฉพาะเจาะจงครู
อย่างเช่นคำว่า
The moon The sun
the moon the sun โอเค very good เห็นไหมเราจะเรียนไม่เยอะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัด เดี๋ยวเราจะช่วยกันทำก่อนที่จะทำจริงเนาะมาดูข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคือคำว่าอะไร
คอมพิวเตอร์
Very good computer computer
Computer
ใช้ a หรือ an หรือ the
The ใช้ an
แอะ
ใช้ออก
สังเกตยังไง
ไม่ใช่อ่านดิเพราะว่ามันมีตัว C ตัวพยัญชนะ
เออ มันเป็นสระหรือพยัญชนะคอมพิวเตอร์
พยัญชนะ พยัญชนะ
พยัญชนะ ฉะนั้นเราใช้อะไรคะ
อ่ะ
ใช้ a ต่อไปข้อที่สองล่ะ ant
ใช้แอะ
ant
ใช้ the
ant ใช้อะไร
แอ
ant
มด
ant แปลว่ามด คำนำหน้าของมันคือตัวอะไร
แอดแอด สระ
ตัว A
สระ
เป็นสระใช้ a หรือ an
ใช้ a
แอด
ใช้ a หรือ an
แอดดิคู
ใช้ an
อาจจะพลเริ่มสับสนจำง่ายๆ ถ้าเป็นสระให้ใช้ an ที่เหลือให้ใช้อะไรคะ a
อะ
สระห้าตัวก็คือมีตัว A E I O U ให้ใช้ an นอกนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากให้ใช้อะไรคะ ใช้ a เนาะเอาใหม่ข้อที่สามล่ะ ขึ้นต้นด้วยสระหรือพยัญชนะ
อะ พยัญชนะ
ใช้อะไรจ๊ะ
ใช้อะ
โอเค เรียนสองคนเหรอคะห้องเนี้ย
ได้เลยสองคนครับ
กุลชาติ เรียกตอบทีละคนดีกว่า กุลชาติจ๊ะ Hello, where are you? Sleepy? แตงโม
ค่ะ
นึกว่าหลับสะพล สปน hello where are you แอบไปกินส้มตำอีกแล้ว
อะไรนะ
ภาวินี ภาวินี where are you อันนี้เงียบจริง ไตเติ้ล
ครับผม
อ๋อสงสัยหนักจริงๆ เฮ้ย ไฟเซอร์รอบนี้หนักจริงๆ เหี่ยวหมดเลย พิชายา
อยากกิน
พิชยา
ครูครับ
โอเคเดี๋ยวจะให้ทำทีละข้อ มอบหมายเลยนะ เวลาเนี้ย ข้อ3ข้อ3ตอบไปแล้วเนาะ ข้อ4วิทย์ ข้อ5พิชายา ข้อ6อัตพร ข้อ7กุลชาติ ข้อ8ข้อ8สุภกร อ้นโต ข้อ9แตงโม ข้อ10ภาวินี อยู่ไหม ฮัลโหล ภาวินี ยังไม่มีเสียง ข้อ10เป็นสพล ข้อ11เป็นไตเติลโอเค ข้อ4ตอบอะไรคะ
ตอบอะครับผมอะ
Very good อ่ะ ข้อ5
ห้าตอบอ่ะค่ะ
very good ข้อ6
แอน
very good ไม่ถามนะว่าทำไม ข้อ7ตอบอะไรคะ
The
The sun very good ข้อ8
The ครูเหมือนกัน
ก็
ครับคนอื่นต่อไปวิทย์
ข้อ8ของใคร ข้อ8ใคร แตงโม แตงโม แตงโมหรือเปล่า
อะไรหรือเปล่า
สุภกรเปล่า
ผมเก้าครู
สุภกรตอบข้อไหน
ข้อเก้า
ข้อ9ตอบอะไร
ตอบอ่ะ
ข้อ9ตอบอ่ะ
อ่ะ
ข้อ10อ่ะ
ผมครับ
ตอบอะไร มักเรียก
ตอบอาครู
ฟังนะคะ ข้อ10ฟังให้เข้าใจ ข้อ10สังเกตไหมมีตัว h แต่ออกเสียง h ไหม มันออกเสียงว่า our ออกเสียงว่า our ออกเสียงตัว o เลย จะไม่ใช้อะ จะใช้อะไรคะ
แอนแอน
And นะ ให้จำข้อ10ไว้ ข้อ11ของใคร เติ้ล
ครับ
11ตอบอะไรจ๊ะ
ต่อ อะป่ะครู
ข้อ11ตอบอะ pillow pillow แปลว่าอะไร pillow ใช้หนุนหัวนอน
หมอนครับ
very good ข้อ12วิทย์13พิชยา14อัธพร15กุลชาติ16อ้นโต17แตงโม18สพล19ไตเติ้ลชันวิทย์
ครับผมตอบอะครูเพราะว่ามันเป็น
โอเค
พยัญชนะครู
อ่ะ radio radio แปลว่าอะไร radio
คลิปวิดีโอป่ะครู
วิทยุ
Radio วิทยุ ต่อไป 13
An animal.
An animal โอเค14ค่ะ
An animal.
อัธพร
And นะ
An elephant Same same me ใช่ป่ะ ใครว่า ต่อไปข้อ15ใช้อะไรคะ กุรชาติ
อะครับอะ
A brush brush ตัวนี้แปลว่าแปรงแปรงแปรง ต่อไป16อะไรคะ
เออปะครู
Window แปลว่าอะไร window
The window อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครู
window
ต่าง
window window แปลว่าหน้าต่าง ใช้อะไร ในโลกนี้มีหน้าต่างอันเดียวใช่ปะ
The เดหรือ an
window window ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะใช้อะไรคะ
อะไรเพื่อน
เออ
อ๋อ
เออ ใช้อะเพื่อน ต่อไป17ใช้อะไรคะ
อะค่ะ
Very good ข้อ18สะพลสะพล
ครับ
18ใช้อะไรคะ television No, I love you too.
ใจเย็น
ไม่ใช่ครูผมยังไม่ค่อยสบายครูปวดหัวนิดนึงก็ฉีดยา
อ๋อ ครับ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  I see I see อ่ะสรุปตอบอะไรข้อ18ช่วยพี่ใต้หน่อย
ตอบอ่ะครู
ตอบอ่ะ television ต่อไปข้อ19ไตเติ้ลไมโคร
อ่ะครู
เฮ้ย
ไมโครโฟนรู้จักไหมไมโครโฟนตอบอะไร
เติ้ล20ครู
เอาเติ้ล20เหรอ จริงอ่ะ อ่ะ
จริงครับ
เติ้ลตอบ20ใช้คำว่าอะไรข้อ20โอ้ยน็อกกันหมดเลย น่าสงสาร
ใช้ an
ใช้อะไรจ้าเติ้ล
ใช้ and ไหมครู
ใช้ an ต่อไปใครอีก ข้อ19ล่ะใช้อะไรข้อ19ตอบพร้อมกัน
119ครู
เดอร์
19
เออ5 5
ใช้ a ไมโครโฟนรู้จักไหมกับไมโครโฟน เปิดโรงเรียนมาเดี๋ยวจะให้จับไมค์เลยไมโครโฟน
จากครับ
ต่อไป
เพลงหรือเปล่า
ครับผมผิดแล้วครู
ต่อไปข้อ21วิทย์22 22พิชยา23อัตพร24กุลชาติ25อ้นโต26แตงโม27ภาวินีมายัง ไม่มา27เป็นสพล28เป็นเติ้ลเขาเขียนโซฟาS O อ่ะโอเควิท
อ่าครูอันนะว่าครูมันมีสิ่งหนึ่งสิ่งอย่างใช่ไหมครู
A nose a nose จมูกจมูกโอเค พิชยา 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 ข้อ 22 ค่ะ ตอบแทนพิชยาหน่อย air conditioner
แอร์
แอร์คอนดิชั่นค่ะ
ใช้ air ต่อไป 23
อา
อะอะไรคะ a glass a glass glass แปลว่าอะไร
ไอเกิล
glass
ชื่อคน
แปลว่าแก้ว เออ ต่อ24ล่ะ 24ใคร
ของ
กุลชาติตอบอะไรจ๊ะ
ตอบอ่ะ
Very good ตอบอ่ะ จะไป 24 ตอบอะไรจ๊ะ
ก็24อะครูเมื่อกี้
โอ้ sorry 25 25ใคร คนโต อ่ะ เหมือนกัน very good a clock clock แปลว่านาฬิกา ต่อไป 26
อะหรือเปล่าคะ
จ้ะ ข้อ 26 อ่ะ mobile รู้จักไหม mobile mobile ก็คืออะไร
โทรศัพท์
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 ต่อไป egg ข้อ 27 ใครจ๊ะ พี่ใต้เปล่า อ่ะ ตอบพร้อมกัน 27 ตอบอะไรคะ
แอบ
แอนแอร์
And เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยสระนะคะ ต่อไปข้อ 28
อ่าว่า
อ่ะ a sofa นักเรียนไปเปลี่ยนให้ครูหน่อยนะ เวลาทำแบบฝึกหัดเป็น S O S O F A sofa ขอแก้ไขนะ ต่อไปข้อ 29 a skirt a skirt
อะไรครับ ตอบปากครับตอบปาก
ข้อ 30 ตอบอะไร ink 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 แปลว่าหมึก
อ่าครู
I เป็นอะไร
อ๋อตอบแอบ
สระ แอน
มันมีสรุปให้ดูในสไลด์ไม่ดูก็คือ A I O U เป็น and ink เดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดชิ้นนี้นะคะ ส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สังเกตคนที่เข้าเรียนงานจะครบ
โอเค
เห็นไหม จะไม่มีค้าง
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณครูจะแชร์ให้ในไลน์
คราวนี้คุณจะส่ง
อะไรนะคะ
คราวนี้จะส่งลงในกลุ่มใช่ไหมครู
จ้าเดี๋ยวจะส่งลงในกลุ่ม